สวัสดีครับทุกท่านเจอกับผมอีกแล้วนะครับชายเอสเตทคอร์เนอร์โคราชนะครับ คลิปนี้สำหรับคนที่ทำงานอยู่แถวเส้นบายพาสนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พวกไทยวัสดุนะครับโฮมโปรนะครับ แล้วก็ ที่เกี่ยวกับศาลปกครองหรือว่า ขนส่งนะครับขนส่งจอหอเนี่ยเราต้องการหาบ้านที่อยู่นะครับ ราคา 2 ล้านต้นๆนะครับ โครงการดีโครงการเพื่อนบ้านดี แล้วทำเลดีด้วย น้ำไม่ท่วมเนี่ยคุณต้องดูคลิปนี้เลยครับ ตอนนี้นะครับทุกท่านผมอยู่ที่โครงการสิรารมย์จอหอบึงทับช้างนะครับ ชื่อว่าโครงการสิรารมย์3นะครับ โครงการนี้ตั้งมาได้ประมาณสัก7 ปีได้ละนะครับ มี บ้านอยู่บริเวณรอบๆนี้ก็ประมาณสัก 7 8 9 10 หลังเท่านั้นเองนะครับ แล้วเป็น จุดเด่นของที่นี่คือมันเป็นโคกที่นี่เลยนะครับ คือมันจะอยู่จุดสูงสุดๆของฝั่งด้านนี้โครงการอื่นส่วนใหญ่มันก็จะต่ำกว่าที่นี่หมดเลยนะครับ ดังนั้นที่ตรงนี้น้ำไม่ท่วมแน่นอนนะครับ ใครที่กำลังหาบ้านที่น้ำไม่ท่วม ราคาไม่แรงอ่ะที่ตรงนี้เหมาะมากเลยนะครับ โครงการสิรารมย์นะครับจอหอบึงทับช้างเนี่ย ตั้งอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมาจากแยกจอหอนะครับ แยกขนส่งนะตรงมาประมาณโลกว่าๆเท่านั้นเองโล 5นะครับ คุณก็จะถึงที่นี่เลย ซึ่งทางเข้านะครับก็จะเป็นโรงงานฟูจิคุระนะครับ แล้วก็จะเจอกับ 7-Eleven ใหญ่เลยนะครับ คุณเลี้ยวเข้าซอย 7-Eleven มาแค่ 700 เมตรเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสิรารมย์เป็นของเครือสิรารมย์หมดเลย เป็นสิรารมย์3 The Best นะครับ ก็สิรารมย์อันใหม่นะครับ ก็คืออยู่ตรงข้ามกันก็มีโครงการเดียอายาลาอีก ซึ่งเข้าไปข้างในเนี่ยก็จะเป็นแบบมีโครงการเยอะแยะมากมายนะครับ อาจารย์นี่อยู่ต้นซอยนะครับ ออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยก็ประมาณสัก 700-800 เมตรเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูบ้านที่ผมจะขายวันนี้นะครับ เป็นบ้านมือ2นะครับ 60 ตารางวานะครับ เป็น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ แล้ว ถนนโครงการเป็นอย่างเงี้ย ประมาณ 8 เมตรได้นะครับ จอดรถได้ 2 ฝั่ง อย่างที่เห็นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูข้างในดีกว่า ว่าบ้านตรงนี้เนี่ยจุดเด่นคืออะไร บ้านที่มีสวนน่ะแล้วสวยด้วยหน้าตาเป็นยังไงครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ข้างในภายในตัวบ้านนะครับ ซึ่งในตัวบ้านพื้นที่เนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับ อยู่ที่ 60 ตารางวานะครับ ดังนั้นมันจะมีพื้นที่เหลือรอบบ้านเนี่ยเขาก็จะปลูกสวนนะครับ ปลูกต้นไม้ต่างๆเนี่ยเต็มเลย แล้วก็ฝั่งด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นโต๊ะเอาไว้นั่งทานข้าวนะครับ แล้วก็จะมีปลูกต้นไม้ไม้ดอกไม้ต้นเทียนอะไรต่างๆเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ ใครที่ชอบต้นไม้อยากมีบ้านแล้วชอบต้นไม้ด้วยเนี่ย ซึ่งราคา 2 ล้านกว่าๆเนี่ยแทนที่คุณจะไปซื้อคอนโดกลางเมืองนะ มาที่เนี่ยได้ถึง 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำบอกเลยไม่ใช่โครงการใหม่ แต่เป็นโครงการที่ดูแลดีนะครับ เพื่อนบ้านดีมากเลยนะครับ ก็จะมีสวนทั้งฝั่งด้านนู้นแล้วก็ฝั่งด้านนี้นะครับแล้วก็จะปลูกต้นไม้ดอกไม้ประดับอะไรทั่วไปเลยนะครับ ก็ ก็สไตล์อย่างนี้ครับคนที่ชอบบ้านสวนเนี่ยผมว่ามาที่เนี่ยคุณชอบแน่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูข้างในกันว่าบ้านสวยขนาดไหนครับ ทางเดินขึ้นมานะครับมันจะ step ยก step ขึ้นมานะครับคือมันจะค่อยๆค่อยลาดขึ้นนะครับจากถนนนะบ้านตัวบ้านนะสูงกว่าถนนแล้วก็ยกขึ้นมาอีกนะครับเป็นระเบียงนะครับซึ่งระเบียงเนี่ยเขาก็ยังเอาต้นไม้มาวางเป็นประดับไว้อีกนะครับใครที่ชอบสีเขียวบ้านนี้ชอบแน่นอนนะครับแล้วทางเข้าบ้านนะครับก็จะมีอลูมิเนียมขาวนะครับ เป็นกระจกตัดแสงให้ด้วยนะครับแล้วก็เขาก็ติดตัว นี้ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ตัว ลูกกรงเหล็กให้นะครับคือข้างในเนี่ยพวก ทีวีเนี่ยเขาแถมให้ก็มีแอร์ให้ด้วยนะครับแต่เฟอร์นิเจอร์พวกนี้เนี่ยไม่ได้แถมใครอยากได้ก็มาคุยเอานะครับก็จะแต่งเป็นสไตล์แบบนี้กระเบื้องที่ให้ก็เป็นกระเบื้องสีขาวอย่างนี้นะครับแล้วก็คือที่ผมชอบบ้านหลังนี้นะคืออย่างแรกคือเขาแถมตัวม่านซึ่งม่านที่เขาให้เป็นม่าน2ชั้นนะครับสีขาวนะครับแล้วก็จะมีหน้าต่างเยอะมากด้วยความที่มันเป็นหุบๆอย่างเงี้ยก็เลยทำให้มีช่องแสงมาเยอะนะครับพอมีช่องแสงเยอะเนี่ยมันก็เลยจะทำให้บ้านเราดูโปร่งดูสว่างนะครับประกอบกับตัวบ้านสีขาวด้วยนะครับเวลาตัวบ้านสีขาวแล้วเน้นเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นสีนะครับทั้งสีไม้สีดำมันจะทำให้เฟอร์นิเจอร์เด่นขึ้นมาจะสังเกตว่าเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเนี่ยเขาจะเป็นสีไม้กับสีดำนะครับอันนี้ก็คือห้องโถงนะครับห้องโถงซึ่งก็ค่อนข้างกว้างเลยนะครับก่อนที่จะไปดูห้องนอน master เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดู2ห้องนอนด้านนี้ก่อนนะครับด้านหลังจะเป็นห้องครัวนะ ห้องนอนด้านนี้นะครับ คือด้านนู้นคือห้องน้ำนะอันนี้ห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับคือเขาก็เอาปูนอนอย่างเงี้ยก็มีแอร์ให้1ตัวนะครับแอร์ LG ซึ่ง สิ่งที่ชอบห้องนอนฝั่งด้านนี้เนี่ย คือว่าหน้าต่างใหญ่มากใช่ไหมครับหน้าต่างใหญ่มากแล้วเขาก็ปลูกต้นไม้วางไว้ด้านนี้นะครับถ้าเกิดไม่มีลูกกรงอ่ะมันก็จะดูแบบสบายตามองไปด้านนอกเลยเพราะว่ามันยก step ขึ้นมานะครับก็ดูดีครับสำหรับห้องนี้เลยอยู่ด้านหน้าบ้านเลยนะครับ แล้วก็จะมีอีกห้องหนึ่งนะครับห้องนี้เป็นห้องหนังสือนะครับห้องเก็บหนังสือเขาเป็นโต๊ะทำงานนะครับใครที่อยู่ประมาณสัก 2-3 คนนะอยู่2ห้องอีกห้องนึงเอาไว้นั่งทำงานเป็นห้องนั่งเล่นก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานจะหันหน้าออกด้านหลังบ้านซึ่งที่นี่ก็จะมี หน้าต่างอยู่2ฝั่งเลยนะครับจริงๆแทบไม่ต้องเปิดไฟได้เลยนะมันก็จะสว่างตลอดอยู่แล้วโทนที่เขาให้ก็จะเป็นโทนสีขาวนะครับมี บัวข้างบนนะครับแล้วฝ้าที่ให้ค่อนข้างสูงนะครับเวลาฝ้าสูงมันก็เลยจะทำให้โปร่งมากเลยอากาศถ่ายเทดีไม่เก็บความร้อนด้วยนะครับ ก่อนจะเดินไปห้องด้านโน้นพาเดินดูห้องน้ำก่อนนะครับ ห้องน้ำเนี่ยก็จะสีสันสดใสสีฟ้ามากเลยนะครับใครที่ชอบเล่นน้ำทะเลเนี่ยก็จะโทนแบบทะเลมากนี่ครับตัวกระเบื้องยังเป็นแบบแนวทะเลเลยนะครับก็จะเป็นสีขาวตัดสีฟ้าแล้วก็ใช้โมเสกสีฟ้าเนี่ยเป็นตัวเล่นสีดีดสีขึ้นมานะครับก็ห้องน้ำก็ไม่ได้เล็กนะก็ค่อนข้างใหญ่เลยแล้วเจ้าของเนี่ยเขาทำความสะอาดคือค่อนข้างจะเป็นระเบียบมากแล้วก็จะเป็นแบบ รักความสะอาดอะพวกเฟอร์นิเจอร์พวก สุขภัณฑ์ต่างๆก็เลยดูแบบยังสะอาดอยู่เลยนะครับสุขภัณฑ์ที่เขาใช้ก็คือของโมเกนนะครับทั้งอ่างล้างหน้าแล้วก็ตัวชักโครกนะครับ มาต่อกันต่อนะครับก่อนที่จะพาไปดูตรงห้องครัวด้านหลังพามาดูห้องนอน master ก่อนนะครับห้องนอน master เนี่ยพอเดินเข้ามาเนี่ยจะเห็นว่าใหญ่มากแล้วก็สูงด้วยซึ่งห้องนอน master เนี่ยจะมีห้องน้ำให้ด้วยในตัวนะจะใส่เตียง6ฟุตได้1เตียงแบบสบายๆพื้นที่เหลือๆเลยนะครับจากปลายเตียงนะจนถึงเนี่ยประมาณ2เมตรได้นะครับดังนั้นเดินสวนกันแบบสบายนะครับแล้วก็วางตู้เสื้อผ้ายังเหลือๆเลยนะครับฝั่งด้านนี้เนี่ยเขาจะหันหน้าออกไปทางที่จอดรถทางหน้าบ้าน นะครับก็จะมีม่านให้2ชั้นเหมือนกันนะครับก็ ดูดีครับใส่เตียงแบบ6ฟุตยังเหลือเยอะแล้วก็ยังมีพื้นที่ด้านข้างอะไรเหลือเยอะมากเลยนะครับมีแอร์ให้1ตัวนะครับของ LG มาดูกันอันนี้คือห้องน้ำนะครับห้องน้ำมาโทนเดียวกับห้องเมื่อกี้เลยนะครับก็จะเป็นโทนสีฟ้านะครับก็จะมีเนี่ยมี แบบแนวทะเลสุขภัณฑ์โมเก้นเหมือนกันคือคอนเซปต์อะเดียวกันหมดเลยแต่ซิงค์ล้างจานซิงค์ล้างหน้าเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่และยาวด้วยนะครับถ้าเกิดว่าถ้าผมมองว่ากระจกเนี่ยอาจจะเล็กไปนิดนึงถ้าเกิดว่าขยายกระจกก็จะทำให้ แบบพื้นที่ใช้สอยหรือว่ามองเห็นได้ง่ายขึ้น นะครับอันนี้ก็คือห้องน้ำในที่อยู่ในห้องนอนก็ถือว่าออกแบบมาได้ดีครับฟังก์ชันถือว่าดีอยู่ได้ 2-3 คนเนี่ยแบบสบายๆนะครับมาดูห้องครัวนะครับใครที่ คือบ้านสมัยใหม่อะนะส่วนใหญ่เขาจะให้ความสำคัญกับห้องครัวน้อยลงนะครับเพราะว่าจะกินเป็น พวกใช้ไมโครเวฟเป็นหลักนะครับกินอาหารที่ ready to go อ่ะนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นบ้านที่ประมาณ 6-7 ปีแล้วนะครับพวกรอยร้าวอะไรก็จะดูจะไม่ค่อยเห็นเลย แทบไม่มีรอยร้าวเลยนะที่นี่นะครับก็จะให้ความสำคัญกับการทำครัวค่อนข้างเยอะเลยห้องครัวก็จะมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็ครัวที่ให้จะเป็นครัวก่อนะครับก็มี ที่เก็บเตาแก๊สอะไรต่างๆนะครับ ก็ถือว่าใหญ่มากนะครับ แล้วมีประตูปิดให้ด้วยสามารถเก็บกลิ่นได้นะครับ อันนี้ก็คือห้องครัวนะครับ ซึ่งห้องครัวเนี่ยก็จะต่อเชื่อมออกไปทางด้านหลัง ซึ่งด้านหลังเนี่ยก็จะมีพื้นที่เยอะอยู่นะเอาจริงๆเอาครัวไทยเอาไว้ข้างนอกได้อีกเลยนะครับสำหรับใครที่แยกเป็นครัวฝรั่งครัวไทยอ่ะที่นี่ต่อครัวไทยได้อีกแต่ว่าเจ้าของเนี่ยอยู่บ้างไม่อยู่บ้างนะครับ ก็เลยไม่ได้ต่อไว้นะครับ แต่พื้นที่ที่เขาให้เนี่ยเขาจะเทปูนให้หมดแล้วทั้งสองฝั่งเลย พื้นที่เหลือเยอะมากสำหรับที่ใครที่ดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับ แล้วก็อยากจะได้บ้านหลังเนี้ยนะครับ ราคาไม่แรงด้วยนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันเยอะ3ห้องนอน2ห้องน้ำแถมตัวครัวเนี่ยขนาดใหญ่ด้วย ใครที่ชอบทำครัวเนี่ยเราชอบเนี่ย ผมว่าบ้านหลังนี้เหมาะมากเลย เดี๋ยวผมจะชูจุดเด่นให้ฟังอีกครั้งหนึ่งอย่างแรกคือเรื่องทำเลนะครับทำเลตรงนี้เนี่ยโครงการหมู่บ้านสิรารมย์เนี่ยนะครับสร้างมาได้ประมาณสัก7 ปี แล้วก็โครงการหมู่บ้านแบบไม่ได้ใหญ่มากก็มีประมาณ 80 หลังเท่านั้นเองนะครับ แล้วเป็นที่เนินด้วยนะครับ ดังนั้นน้ำไม่ท่วมไม่เคยมีครั้งไหนที่น้ำท่วมที่นี่ได้เลย นะครับ แล้วหน้าปากซอยเนี่ยก็เป็นเซเว่นนะครับ ห่างจากแยกจอหอประมาณแค่โล 5เท่านั้นเองนะครับไกลบายพาสด้วย ถ้าเกิดใครที่ไปทำงานต่าง ไปเช่นไปกรุงเทพอย่างเงี้ยจะขึ้นมอเตอร์เวย์ไปนะครับ ก็ประมาณ 13 โลเท่านั้นเอง หรือว่าคนที่ทำงานแบบ แถว Global House นะครับ แถวไทยวัสดุนะครับ แถวโฮมโปรเนี่ยหาบ้านที่ราคาไม่แรงนะครับ เดินทางสะดวกรถไม่ติดไม่มีไฟแดงเนี่ยตรงนี้เหมาะมากนะครับ แล้วก็จากที่นี่นะครับ ด้านหน้านอกจากมีเซเว่นแล้วนะครับ แล้วก็ทางเข้ามาเนี่ยเป็นทางเข้ามาแบบสะดวกมากนะครับ เป็นเทคอนกรีตนะครับ แล้วก็มีชุมชนต่างๆ มีร้านค้ามากมาย ดังนั้นเนี่ยเรื่องการหาของกินการใช้ชีวิตเนี่ยคือสะดวกมากเลย เหมือนมีเซเว่นอยู่หน้าบ้านเลย นะครับ แล้วก็รอบๆนี้ก็จะเป็นโครงการหมู่บ้านต่างๆนะครับ ของเครือสิรารมย์เครือไอยรานะครับ แล้วก็อยู่สบายแถวนี้มีเยอะมาก แล้วรอบๆนี้เนี่ยก็ยังเป็นแบบ เป็นพื้นที่ที่รอการพัฒนาดังนั้นเป็นพื้นที่การเกษตรนะครับ ซึ่งพื้นที่การเกษตรเนี่ยก็จะแบบ ทำให้ อากาศดีนะครับ ใครที่อยู่รอบๆเนี้ยจะสังเกตดูในคลิปดูนะครับ ว่าบริเวณรอบๆเนี่ยก็จะเป็นต้นไม้ซะส่วนใหญ่จะสีเขียวๆนะครับ ใครที่อยู่บ้านแล้วอากาศดีๆ อยากได้บ้านอากาศดีๆ ตรงนี้เหมาะมากเลย โครงการสิรารมย์นะครับ ถ้าเกิดคุณเข้ามาคุณจะเห็นว่าการออกแบบจะค่อนข้างดีนะครับ หลังคาการใช้วัสดุค่อนข้างดีมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นบ้านชั้นเดียวที่แบบยกสูงขึ้นมานะครับ พื้นที่บ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ที่ 60 ตารางวานะครับ มีพื้นที่มีทั้ง ตัวห้องนอนนะมีถึง3ห้องนอนมี2ห้องน้ำมีครัวขนาดใหญ่ สามารถต่อครัวไปเป็นครัวไทยด้านหลังได้อีกนะครับแล้วเขาก็แถมแอร์ให้ด้วยนะครับแถมทีวีให้อีกนะครับราคาเนี่ยเขาบอกไม่แรงนะเจ้าของบอกราคาที่นี่ไว้นะลืมบอกไปที่นี่จุดเด่นก็คือเรื่องสวนนะครับสวนเนี่ยคือจุดเด่นมากของบ้านหลังนี้ใครที่ชอบบ้าน แล้วมีสวนด้วยในตัวนะครับไม่อยากปลูกเพิ่มหรือแบบไม่กว่าจะเลี้ยงโตขึ้นมาต้นไม้แต่ละต้นกว่าจะโตขึ้นมาหลายปีที่เนี่ยเขาทำให้หมดแล้วเนี่ย ต้นอย่างเงี้ยนะครับเจ้าของบอกไว้ไม่แพงนะครับผมว่ามองไว้ว่าไม่แพงด้วยนะครับอยู่ที่ประมาณเจ้าของบอกไว้ที่ 2,290,000 นะครับราคาไม่แรงเลยนะครับกับพื้นที่ตั้ง60ตารางวาถ้าเกิดราคาเนี้ยคุณไม่ได้ใกล้ๆนี้แน่นอนนะครับคุณอาจจะได้แค่คอนโดแค่ห้องเดียวนะครับอันนี้เนี่ยอยู่ได้ทั้งบ้านเลยนะครับแค่ 2,290,000 ใครสนใจที่นี่นะก็รีบโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย รีบโทรมาได้เลยนะครับโครงการนี้เรามีอยู่แค่หลังเดียวนะครับแล้วก็ใครที่ถูกใจคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับแล้วก็ใครที่มีบ้านสวยๆนะครับสุดท้ายใครอยากมีบ้านสวยๆนะครับแล้วอยากปล่อยเช่าด้วยนะครับราคาไม่แรงทำเลดีมีเฟอร์ให้ด้วยเนี่ยอยากขายไวๆนะก็ติดต่อเราได้เหมือนกันกับ Estate Corner โคราชนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับผมชาย Estate Corner โคราชสวัสดีครับ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.